สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ War World โลกแห่งสงครามกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาฟังการตอบรับของทางฝั่งรัสเซียกันดีกว่า หลังจากที่ยูเครนเนี่ยได้ประกาศออกมาแล้วนะครับผมว่าเขายอมรับข้อตกลงการหยุดยิงของอเมริกาแล้วนะครับผมอเมริกาเนี่ยเสนอข้อตกลงหยุดยิง 30 วันนะครับให้กับทางฝั่งของยูเครนแล้วก็จะนำไปเสนอกับรัสเซียต่อซึ่งทางอเมริกาเองเนี่ยก็มองว่านี่เป็นก้าวแรกของสันติภาพนะครับและสถานการณ์ของยูเครนในตอนนี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่ากำลังย่ำแย่เลยแม้ว่าอเมริกานั้นจะกลับมาให้ความช่วยเหลือด้านการทหารแล้วก็ด้านหน่วยข่าวกรองแล้วนะครับผมแต่สมรภูมิที่เคิร์สเนี่ยก็เพิ่งแตกพ่ายไปแบบว่าแทบจะหมดสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่ยูเครนทำได้มากที่สุดนะตอนนี้อาจจะเป็นการหยุดสู้นะครับผมและตรงนี้เองเนี่ยหลายๆฝ่ายก็มองว่าไอ้ดีลหยุดสู้30วันตอนแรกยุโรปเสนอมาว่าเป็นการหยุดสู้แบบแค่บางส่วนครับไม่ได้จะหยุดสงครามทั้งหมดไม่ได้หยุดยิงทั้งหมดแต่หยุดยิงเนี่ยในทางอากาศหรือว่าพวก missile โดรนต่างๆแล้วก็รวมไปถึงทางทะเลแต่ว่าทางบกเนี่ยยังสู้กันต่อเป็นเวลาช่วงหนึ่งอาจจะ30วัน90วันอันเนี้ยแล้วแต่คนมองนะครับผมแต่จากข่าวที่มาที่สุดเนี่ยก็คือการหยุดยิงบางส่วนเป็นเวลา30วันครับแต่อเมริกาเอามากกว่านั้นนะครับผมก็คือการหยุดยิงทั้งหมด30วันเลยตรงนี้คนมองว่ายูเครนจะได้ประโยชน์อย่างมหาศาลเพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่ายูเครนกำลังเสียเปรียบเลยนะครับผมกำลังเสียโมเมนตัมและรัสเซียก็กำลังได้โมเมนตัมอย่างรวดเร็วที่จะค่อยๆลุกคืบเข้ามานะครับผมณตอนนี้เองเนี่ยทหารหลายหน่วยของรัสเซียก็ได้เข้ามาสู่ภูมิภาคซูมี่ของยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำให้ยูเครนเนี่ยต้องการเวลาก่อนนะตอนนี้เวลาที่พูดคืออะไร30วันที่หยุดยิงยูเครนนั้นจะเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยมาทำอะไรได้ครับก็คือ1เลยเกณฑ์ทหารเพิ่มยูเครนขาดแคลนกำลังพลมาก2นะครับผมรอการสนับสนุนอาวุธที่จะมาเพิ่มเติม30วันเนี่ยส่งอาวุธได้เยอะถูกไหมแล้วก็สามารถตั้งแนวรับได้ใหม่นะครับผมเพราะว่าณตอนนี้เองเนี่ยในสงครามยูเครนก็เป็นฝ่ายตั้งรับอยู่นะครับอ่ะแล้วทีเนี้ยหลังจากมีข้อตกลงออกมายูเครนตอบตกลงแล้วว่าพร้อมหยุดยิง30วันเข้าสู่ก้าวแรกของการเจรจาสันติภาพนะครับผมแต่รัสเซียเนี่ยดูจะไม่มองแบบนั้นนะครับผมล่าสุดเองเนี่ยตัวของปูตินก็ได้ออกมาแถลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งในตอนเช้าเองอ่ะตัวของเขาก็ใส่ชุดทหารไปภูมิภาคเคิร์สเลยนะครับแล้วก็ประกาศเลยว่าทหารยูเครนที่ถูกจับในภูมิภาคเคิร์สนั้นจะถูกปฏิบัติเหมือนกับผู้ก่อการร้ายไม่ได้ถูกปฏิบัติเป็นทหารของอีกประเทศหนึ่งนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงพวกทหารนานาชาติต่างๆเนี่ยจะไม่ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายใดๆนะครับผมไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศไม่มีข้อตกลงสัญญาใดคุ้มครองคุณได้ก็คือพูดง่ายๆว่ามึงตายแน่นอนนะครับผมหรือไม่ก็ถูกจับไปใช้แรงงานแบบสุดทรหดแน่ๆเลยครับแต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประกาศไปตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็มาแถลงร่วมกับเบลารุสนะครับผมซึ่งก็มีการพูดถึงดีลวันนี้แหละว่ารัสเซียเองเนี่ยสนใจแล้วก็เห็นด้วยกับการที่จะหยุดยิงนะครับผมแต่ มีแต่นะครับแน่นอนแหละสองฝ่ายเนี่ยทั้งยูเครนรัสเซียมีแต่กันตลอดนะครับ รัสเซียก็บอกว่าไอการหยุดยิงที่เขาต้องการเนี่ยไม่ใช่การหยุดยิง30วันอันนี้แต่เป็นการหยุดยิงที่หยุดยิงแบบถาวรนะครับผมก็คือหาข้อจบลงของสงครามเลยรัสเซียมองว่าการที่จะหยุดยิง30วันนะมันมีจะทำให้ยูเครนได้ประโยชน์รัสเซียเสียประโยชน์ซะมากกว่านั่นก็คืออย่างที่เราได้บอกไปนะครับผมยูเครนก็มีเวลาไปรวบรวมทหารรวบรวมยุทโธปกรณ์หรือว่าตั้งแนวรับใหม่ตรงนี้เองอะถ้ามันจะหยุดยิงอะไอ้30วันตรงนี้ยูเครนก็ต้องหยุดกิจกรรมทางการทหารทั้งหมดไปด้วยนะครับผมนั่นก็คือห้ามเกณฑ์ทหารเพิ่มห้ามรับยุทโธปกรณ์เพิ่มห้ามฝึกทหารห้ามทุกอย่างแม่งเกี่ยวกับทหารน่ะมันจะได้เหมือนเท่าเทียมไงว่าโอเคคุณจะหยุดยิงงั้นคุณก็ต้องหยุดการทหารของคุณไม่อย่างนั้นมันเหมือนคุณขอหยุดพักอะขอเวลานอกเดี๋ยวขอไปตั้งรับใหม่มันก็อาจจะฟังดูเป็นไปไม่ได้สำหรับรัสเซียละกันนะครับและต่อให้ยูเครนนะตอบรับข้อตกลงนะครับแล้วก็บอกว่าอะเราจะทำให้ได้แบบนั้นอ่ะใครจะสามารถพิสูจน์ได้ว่ายูเครนทำแบบนั้นจริงๆใครจะเป็นคนตรวจสอบดูแลล่ะพรมแดนรัสเซียเนี่ยติดกับยูเครนมันยาวมากถูกไหมมันจะมีใคร ขัดขืนหรือว่าฝ่าฝืนละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนี้ไหมใครจะไปคนดูแล จะดูยังไงว่ายูเครนจะ หยุดกิจกรรมทางทหารจริงไม่ใช่ว่าแอบไปเอาคนมาเพิ่มทีหลังแอบไปลับหลังถูกไหมมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดแล้วมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยฟังดูแล้วนะครับก็คือเหมือนรัสเซียเนี่ยปฏิเสธเป็นไกลๆนั่นแหละว่าพวกเขานั้นไม่รับข้อตกลงนี้นะครับผมเพราะว่าไอการที่รัสเซียบอกข้อเรียกร้องมามันก็ฟังดูจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถทำได้จริงซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คาดการณ์รัสเซียว่าจะทำแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้พอเราเห็นข้อตกลงออกมาว่าบอกว่าหยุดยิงชั่วคราว30วันคือฟังดูแล้วเนี่ยนะครับผมถ้ารัสเซียตอบรับเนี่ยคือเหมือนรัสเซียโดนหลอกอะแบบว่ามันไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับรัสเซียเลยมันดูจะเป็นแต่ผลเสียเท่านั้นยูเครนมีแต่ได้กับได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยจากคำแถลงของปูตินนะครับผมก็คงจะสรุปได้ว่ารัสเซียเนี่ยปฏิเสธข้อหยุดยิง30วันนี้นะครับรัสเซียเห็นด้วยที่จะหยุดยิงนะครับผมหยุดความเป็นศัตรูต่อกันแต่ว่าต้องเป็นแบบระยะยาวเท่านั้นแล้วก็แก้ปัญหาถึงรากของปัญหาจริงๆนี่คือสิ่งที่ปูตินพูดออกมานะครับผมและนี่ก็คือการตอบกลับของทางฝั่งรัสเซียที่ตอบกลับเกี่ยวกับข้อเสนอหยุดยิง30วันของอเมริกาที่ไปเสนอทั้งยูเครนแล้วก็รัสเซียนะครับผมยูเครนตอบตกลงมาแล้วแต่ดูเหมือนว่ารัสเซียจะไม่ได้ตอบตกลงแบบนั้นเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะมีการตอบโต้อะไรจากอเมริกามาไหมหรือว่าจะมีการเจรจาอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับรายการ War World โลกแห่งสงครามหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ